คนนี้นี่บอกเลยขวัญใจมหาชนครับ หมายเลขแปดสิบครับมาแล้วครับ เพิก lertwangpong ครับกับกิจมั่นคงชุติพัฒน์เสือเพิก เราฟังเขาโม้มาสองวันแล้วครับเรามาดูวันนี้ดีกว่าครับ เมื่อวานนะฮะรถมีปัญหาตั้ง S อ่า สอง เอส เอส สุดท้ายครับ พี่เพิกบอกว่าเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวผมมาแล้วพี่น้องชาวระยองเชียร์ด้วยครับเพิกกำแพงพังครับ กับเจ้าอีฟนะครับทีมเสือเพิกครับพี่น้องชาวระยองครับมาดูครับว่ารถจะสมบูรณ์หรือไม่ออกไปแล้วครับเปิ้ลโจเปิ้ลโจเปิ้ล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 อยู่นั่นแหละเปิ้ลเออเร่งเลยครับเร่งไปแล้วครับ โอเค พี่เพิกมามามา <laughs> ไปแล้วครับไม่รู้ใส่ยางอะไรด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ดูนะโอ้โห ไม่รู้ว่ายางตะขาบหรือยางตะขบนะฮะ ไปแล้วโอ้โหเสียงนี่เสียงดังมากเลยเร้าใจเออมันต้องวิ่งอย่างงี้พี่เพิกเออไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูเป็นไงไปได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่อ่าไปครับไปนิ่มๆนะไปนิ่มครับพี่เพิกนี่มีคะแนนสะสมนะครับ เป็นอันดับสี่ overall นะครับคุณผู้ชมครับสอง เอส เอส อ่าสองวันที่ผ่านมานะครับแปด เอส เอส ที่ผ่านมานะครับพี่เพิกมีคะแนนเป็นอยู่ที่สี่นะครับซึ่งมีหกร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนนะครับคะแนนตรงนี้นะครับสามารถพลิกแพลงกันได้เสมอครับสามารถแซงได้กันตลอดครับเหลืออีกหนึ่ง เอส เอส นะครับให้เขาได้ลุ้นแต่ เอส เอส นี้เขาจะทำเวลาได้ดีเท่าไหร่ต้องมาเชียร์เขาก่อนครับ เอาแล้วครับผ่านไปหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมครับผ่านไปหนึ่งรอบ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในงาน Toyota Hilux Revo สิบเซียนประจันบาน สองพันยี่สิบสอง ครับ เรียกว่าศึกออฟโรดสุดยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยพี่เพิกเป็นอะไรครับรถสะดุดครับจังหวะนี้เสียไปครับแหมทำให้เสียเวลาไปครับช่วงนี้ในรอบแรกนี่ทำได้ดีเลยทีเดียวโอเคครับไปทางตรงครับ เอาละครับจะเข้าสู่ S นะครับซึ่งตรงนี้ครับมีโค้งที่เป็นหินและน้ำดักนะครับคุณผู้ชมครับเลือกลายบางทีต้องเหมือนซื้อหวยฮะ เราไม่รู้มันจะออกที่อะไรนะฮะ โอ้ นะครับพวกปั่นทิ้งไว้เยอะเลย โอ้โหเปิดลายมาสุดอย่างนี้สะบัดออกมาครับนี่ครับดูเสือเพิกครับดูเสือเพิกโอ้โห ภาพนี้ต้องเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ น้ำกระจุยกระจายสาดแบบนี้ครับนี่แหละ มันจริงๆมาครับมาครับหมายเลขแปดสิบครับเพิกกับกิจนะครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแม่แต่รถเสียงรถเหมือน ไม่น่าจะมีอีกแล้วหรือเปล่าครับเมื่อวานก็รถมีปัญหาในสอง เอส เอส ท้ายนะครับทำให้แผ่วไปนะครับเมื่อวานได้ข่าวว่าแกบอกว่าเทอร์โบมีปัญหานิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ปรับแก้มาได้เต็มที่หรือยังครับ โอ้โห เอาทางโค้งข้างในนี่ใส่ยับเลยครับเอาละมาดูพี่เพิกโอ้โห โดดลงไปครับเป็นไงล่ะครับเรียบร้อยไหมครับยังไปอยู่ยังได้อยู่ดิ้นไปดิ้นดิ้นดิ้นครับโอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมครับบอกแล้วครับขับสามรอบนะครับลายไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่หวยจะออกครับเมื่อกี้โดดไปครับล้อหน้าฝั่งขวานี่บักเข้าไปเต็มๆเลยครับโอ้โหโอ้โหดูกองเชียร์ดูกองเชียร์กองเชียร์แหมอยากให้เปียกโคลนจริงเลยจะชิดอะไรขนาดนั้น เอาไปไป เอาแล้วครับตอนนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้ากิจแล้วครับหรือน้องอีฟครับไหนอีฟนะครับจะต้องมาวิ่งกดเวลาให้พี่เพิกครับดูว่าพี่เพิกจะทำเวลาได้เท่าไหร่ครับจากทีมเสือเพิกครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับเข้าบล็อกครับเข้าบล็อกจอดอีฟเปิดประตูปับอีฟลงมาอีฟวิ่งวิ่งแล้วอีฟอีฟบอกว่ายังไงกดเวลา เท่าไหร่เอ่ยสามศูนย์แปดหกสอง สามศูนย์แปดหกสองสุดยอดครับพี่เพิกโอ้โหนี่ขนาดรถมีปัญหานะ สามศูนย์แปดหกสองครับ โอ้เร็วครับเร็วครับ อ่ามาดูต่อครับมาดูต่อครับ